สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบบาน สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งจะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับออริบิน พับลงมาด้านล่าง พับไปฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ กดริบบิ้นลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ ลีก็จะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่ เราจะนับมาสี่ช่องนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ จับเอาริบบิ้นหมุนมา นี่นะ ก็จะชนหนึ่งรอบพอดีนะคะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานของช่องที่สี่นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นยาวนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านขวา เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เอียงมาฝั่งด้านซ้าย ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเอียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปหลังกลีบนี่เลยนะคะ ตรงฐานนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ กลีบจะได้แบบนี้นะ ซ้อนกันแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานแบบนี้นะคะ นี่นะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบบาน สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ